titaree xiaowang789สวัสดีค่ะ ในการสัมภาษณ์รางวัลหัวเปี่ยวอวอร์ด ผู้กำกับต้าเผิง ได้รับการสัมภาษณ์หลังเวที และได้เปิดเผยหลายอย่างเกี่ยวกับผลงานที่กำลังจะมาถึง One and Only ผู้กำกับได้เปิดเผยว่างานพากย์สำหรับ One and Only ได้เสร็จสิ้นแล้ว และเมื่อเขาได้เห็นหวังอี้ป๋ออีกครั้งในงานนี้ เขาพบว่าหวังอี้ป๋อน้ำหนักลดลงมาก แต่เขาอยู่ในสภาพที่ดีมาก และการพากย์ก็ได้รับการฟื้นฟูอย่างมากเช่นเดียวกัน เขาหวังว่าจะได้พบกับทุกคนเร็วๆนี้ เราทุกคนรู้ดีว่าในครั้งนี้รางวัลหัวเปี่ยวอวอร์ดในฐานะงานโปรโมทหลักของ One and Only จะมีเวทีพิเศษ ในเวลานั้น หวังอี้ป๋อได้ปรากฏตัวบนเวที ผ่านการซ้อมครั้งก่อน เราได้เห็นโปสเตอร์การโปรโมทของ One and Only ในฐานะผู้สร้างภาพยนตร์ หวังอี้ป๋อได้ปรากฏตัวบนพรมแดงของงานหัวเปี่ยวอวอร์ดในครั้งนี้ ด้วยภาพยนตร์ 3 เรื่องของเขา Hidden Blade Born to Fly และ One and Only สำหรับนักแสดงหน้าใหม่ หวังอี้ป๋อถือได้ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง หวังอี้ป๋อคือตัวอย่างของศิลปินที่ผันตัวจากไอดอลมาเป็นนักแสดง เราได้เห็นความทุ่มเทและการเติบโตของเขาตลอดเส้นทาง เราได้เห็นความทุ่มเทและการเติบโตของเขาตลอดเส้นทาง บนเส้นทางการแสดงของหวังอี้ป๋อ เขามีลักษณะที่โดดเด่นและไม่เหมือนใคร แต่เขาเดินข้ามไปทีละก้าว เขาได้รับความนิยมและระเบิดมากในเฉินถิงลิง โดยการเปิดตัวผลงานทีละชิ้น เราค่อยๆเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเขาในฐานะไอดอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการเปิดตัวในภาพยนตร์เรื่องแรก เรื่อง Hidden Blade และ Born to Fly ทุกคนได้พบว่าการเติบโตของเขานั้นยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ และสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จากการเปิดตัวผลงานจอใหญ่ทั้งสองเรื่อง เราได้เห็นการเติบโตของเขา และค่อยๆพบว่าเขาเหมาะกับหนังจอใหญ่มากจริงๆ หลายคนกังวลว่าเขาจะปรับตัวให้เข้ากับหน้ากล้องไม่ได้ แต่หลังจากดูหนัง ทุกคนก็รู้สึกได้ถึงพัฒนาการด้านทักษะและการแสดงของเขา วิธีการแสดงของเขาเป็นธรรมชาติ และพลิกแพลงได้ดีมาก ตัวละครแต่ละตัวของเขามีจังหวะของตัวเอง และความรู้สึกในการแสดงก็ดีมาก ไม่ทำให้คนดูรู้สึกเหมือนหลุดจากละคร ตรงกันข้าม รู้สึกว่าตัวละครของเขาให้ความรู้สึกมีรสชาติของตัวเอง ในนิรนาม เลขาเย่มีทั้งดีและชั่ว เขามีฉากมากมาย และฉากเหล่านั้นล้วนนำมาซึ่งความประหลาดใจ การยั่วยุบนรถบรรทุก และการมองย้อนกลับไปที่หอพุธ ล้วนเป็นสิ่งที่สดใหม่ในความทรงจำของผู้คน สำหรับ Born to Fly สิ่งที่เราเห็นก็คือ ความเป็นธรรมชาติ ความไม่เกรงกลัว และการเติบโตของนักบินทดสอบ และเรายังค้นพบว่าเขาไม่ได้หล่อเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีความตลกอยู่ในตัวอีกด้วย หลายคนต่างบอกว่าตลกมากจริงๆ ในครั้งนี้เรื่อง One and Only อาจกล่าวได้ว่าเป็นการปรับแต่งสำหรับหวังอี้ป๋อโดยเฉพาะ ผู้อำนวยการกล่าวก่อนหน้านี้ว่า เป็นเพราะหวังอี้ป๋อ มีความกระตือรือร้นทำให้การพัฒนาของการเต้นฮิปฮอปของเราและอัตราการมีส่วนร่วมของหวังอี้ป๋อนั้นสูงมาก นอกจากนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นงานโปรโมทหลักอีกด้วย ร่วมกับหางโจวเอเชียนเกม ฮิปฮอปได้รับเลือกให้เป็นกิจกรรมการแข่งขัน ในครั้งนี้หวังอี้ป๋อรับบทเป็นนักเต้นฟลอร์แดนซ์ในกระบวนการไล่ตามความฝัน การปรากฏตัวของงานนี้ที่งานหัวเปียวอวอร์ดในครั้งนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่ง และมีลิงก์เวทีโปรโมทพิเศษ เพียงเพื่อให้ผู้ชมสนทนาทีมนี้มากขึ้น เพื่อให้งานที่คล้ายกันปรากฏมากขึ้น ผลงานของเขาเต็มไปด้วยพลังบวก ไม่แปลกใจเลยที่หลายคนบอกว่า เขาเป็นนักแสดงหนุ่มที่ส่งไม้ต่อให้กับประเทศ เขาร้องเพลงยอดนิยมมากกว่า 20 เพลง และอยู่บนเส้นทางของการโปรโมททีมหลัก ใช้ความกระตือรือร้นและการเข้าชมของคุณเอง เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมของประเทศ ในช่วงต้นปี 2023 หวังอี้ป๋อยังไม่ได้ประกาศการรับรองใหม่อย่างเป็นทางการ แต่ตอนนี้เขามีผลงานภาพยนตร์มากมายที่ออกฉายมาอย่างต่อเนื่อง ชื่อเสียงของเขาก็ได้รับการยอมรับอย่างสูง ในขณะเดียวกัน มูลค่าทางการค้าของเขาก็สูงมาก เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีการบันทึกการรับรองใหม่ เพียงแต่ว่าหวังอี้ป๋อยุ่งเกินไป เขามีทรัพยากรใหม่ๆมากมายที่รอการถ่ายทำ และเขาก็ไม่ว่างพอสำหรับการรับรองใหม่ นอกจากนี้การรับรอง KFC ของเขาที่อยู่ด้วยกันมายาวนานถึง 3 ปี ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน และกำลังจะประกาศการรับรองครั้งใหม่อย่างเป็นทางการอีกด้วย แม้ว่าเวลาประกาศอย่างเป็นทางการจะยังไม่ประกาศ แต่แฟนๆที่ติดตามหวังอี้ป๋ออย่างใกล้ชิด พวกเขาจะรู้ดีว่าการรับรองของหวังอี้ป๋อได้รับการอนุมัติแล้ว โฆษณาออฟไลน์บางรายการก็ได้รับการจัดรูปแบบแล้วเช่นเดียวกัน แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีใบหน้าที่ชัดเจนของหวังอี้ป๋อ แต่ใบหน้าของหวังอี้ป๋อที่ปรากฏในโปสเตอร์ออฟไลน์นั้นก็ชัดเจนมาก และยังได้ใช้ป้ายกำกับเพื่อบ่งบอกตัวเขาว่าเป็นนักแสดง นักเต้นฮิปฮอป เล่นสเก็ตบอร์ด เป็นนายแบบ และยิ่งไปกว่านั้น ในงานแถลงข่าวของแบรนด์ ภาพในสไตล์เดียวกันกับหวังอี้ป๋อก็ถูกแสดงอย่างชัดเจน จนแม้แต่สีของผลิตภัณฑ์ก็ยังเป็นสีเขียวเข้ม เมื่อมองไปยังวงการบันเทิงทั้งหมดแล้ว มีใครอีกบ้างที่สามารถมีคุณสมบัตินี้ได้อีกนอกจากหวังอี้ป๋อ ในฐานะที่เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน ระดับไฮเอนด์ที่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 500 แบรนด์ชั้นนำของเอเชียเป็นเวลา 10 ปีติดต่อกัน โรบอมผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเครื่องล้างจาน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ในครัวเรือนชั้นนำของโลก จึงเป็นตัวเลือกแรกสำหรับการตกแต่งในครัวเรือนสำหรับใครหลายๆคนยังไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตาม ค่าใช้จ่ายในการรับรองที่เกี่ยวข้องอาจไม่ต่ำ ในตอนนั้น โรบอมอิเล็กทริก แอปพลิแอนซ์สามารถชนะการร่วมมือกับหวังอี้ป๋อท่ามกลางผู้แข่งขันประเภทเดียวกันจำนวนมาก แบรนด์ต้องเต็มไปด้วยความมั่นใจและความคาดหวังสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องล้างจาน ทุกวันนี้สถานะของหวังอี้ป๋อ ได้ให้ความสำคัญกับชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ การรับรองล่าสุดของเขา มีทั้งโดยตรงสำหรับผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน หรือสำหรับเครื่องกรองน้ำ หรือสำหรับเครื่องใช้ในครัวเรือนขนาดเล็ก หรือสำหรับเก้าอี้นวดหลงไทไม่เพียงแต่รับรู้ถึงอาหาร และเครื่องดื่มประจำวันของทุกคนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความต้องการของสมาชิกในครอบครัวอีกด้วย แม้ว่าจะยังไม่ได้กำหนดเวลาการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่เพราะทางแบรนด์ได้เริ่มลงมือถ่ายทำวัสดุแล้ว และคาดว่าน่าจะไม่นานเกินรอสำหรับการประกาศอย่างเป็นทางการ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ